สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่เพื่อนพิมพ์ ชาแนล นะคะ วันนี้เพื่อนพิมพ์จะมาทำยำผักบุ้งนะจ๊ะ ยำผักบุ้ง ยำผักบุ้งใส่หมูสับนะจ๊ะ อันนี้จะเตรียมไว้แล้วนะจ๊ะ เตรียมไว้แล้ว หมูสับจะลวกนะคะ หมูสับลวก ผักบุ้งนะจ๊ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งลวกนะจ๊ะ แล้วเครื่องเคียงนะจ๊ะ ก็จะมีพริก พริกแดงจินดา กับหอมใหญ่นะคะ มะเขือเทศ แล้วก็มะนาวนะจ๊ะ เดี๋ยวเพื่อนพิมพ์จะยำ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 นะจ๊ะ เตรียมกันเลย เตรียมกันเลย ใส่หมูสับลงไปนะคะ ใส่หมูสับลงไป จะมีน้ำที่เราใช้ลวกนิดๆนะจ๊ะ หมูสับหมูสับ แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งผักบุ้งนะจ๊ะ เพื่อนพิมพ์ขออนุญาตเดิน เดินผ่านสักนิด <laughs> ขออภัยลืมจานจ้ะเพื่อนๆนะคะ จานจ้า จานจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ ขอเวลาสามนาที บวกกับพี่ตรงไปตรงมา มาแล้วจ้ะ จานจานนะจ๊ะ จานจาน จานจานมาแล้ว น้องรักใครอยู่ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเครื่องปรุงเนาะ นี่นะจ๊ะ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า ใส่ลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆ พริกเกลือจะให้เผ็ดแค่ไหนก็ใส่ไปเลย แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศ ลงไปเต็มเต็ม เพื่อนพิมพ์ก็จะทำแบบง่ายๆ เพราะว่าเรา เราทำทานเองเนาะ เป็นครัวที่ทำทานเองเหมือนเพื่อนๆ ทำอาหารทานแต่ละวันนั่นแหละจ้ะเนาะ มะนาวจ้ะ มะนาว มะนาวก็ใส่เท่าที่เราต้องการเลยนะจ๊ะ เปรี้ยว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 จัดจ้าน คลุกเคล้าเข้ากันเลยจ้า เพื่อนๆบอกแม้ทำกับข้าวร้องเพลงไปด้วยเดี๋ยว เอ่อ น้ำลายเต็มเลย <laughs> ไม่นะจ๊ะใส่แมสใส่แมสนะจ๊ะ ใส่แมสด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าอุ้ยน่าทานจังเลย น้องรู้ไหมน้อ พี่รอเวลา รอวันขวัญตา ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งกวนขวัญตา วันนี้ไม่นิ่งจะกวนขวัญตาไม่นิ่งนะจ๊ะ นิ่งไม่ได้นิ่งไม่ได้นะจ๊ะ นิ่งบ่ได้เด้อเพื่อนๆเด้อ ต้องไปยาวๆห้ามนิ่งห้ามนิ่งนะจ๊ะ อ่ะชิมสักนิดสักหน่อย ชิมชิมชิม คุณแม่บ้านมาเองคุณแม่บ้านมาเองนะจ๊ะ ชิมสักนิดนึง โอ้มะนาว มะนาวก็เปรี้ยวแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ เอาอีกสักนิดจัดจ้านจัดจ้าน อืม รสชาติแบบ นี่จ้ะเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะ อ่ะเรียบร้อยละ ใส่จานกันเลย ไปจัดไป ไปจัดไปง่ายไหมจ๊ะ ง่าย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  จานไปเลย รอวันขวัญตา ว่างจริงๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าคุณเพื่อน คุณเพื่อนที่รัก นี่เราจะ มีข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบปลานะจ๊ะ ข้าวเกรียบปลา จืดจืดนี่จ้ะ ข้าวเกรียบปลาโรยหน้าแต่งแต่ง อร่อยอร่อย เดี๋ยวเราก็จะทานกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเนาะ อ่ะโชว์ให้ดูกัน น่าทานไหมจ๊ะ อร่อยนะเนี่ยอร่อยนะเนี่ยดูหน้าตาสิคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ลองไปทำทานกันได้นะจ๊ะง่าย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 ๆจ้ะ มาทานด้วยกันจ้าเพื่อนๆมาทานด้วยกันเนาะอ่ะอ่ะชิมชิมชิม อือหือ อร่อยเลิศ อือหือ จัดไปจัดไป หนึ่งคำนะจ๊ะ น้อยๆคำน้อยๆ อืม อืม โอ้ยเจียวฟัน ทานแทนข้าวเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะ แทนข้าวไปเลย อืม อืม แค่นั้นยังไม่พอเพื่อนๆจ๋านี่ เตรียมผักไปแล้ว อืม อร่อยอร่อย อืม เดี๋ยวมานั่งทานกันเลยนะจ๊ะ อืม อืม อ่าหันกล้องให้เพื่อนๆดูกันนะ หันกล้องให้เพื่อนๆดูกัน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำ บุญนี้บาปนำ พี่มาไม่เจอ นวลนาง ทั่วถิ่น พนาตามหาหมดทาง เจ้าทิ้งสัญญาหรือนาง พี่อ้างว้าง อารมณ์ นางไม้แม่เอ๋ย ยายเฉยให้ช้ำวิญญา นวลน้อยมา พี่พาอุรา ระบม หรือเจ้า เขาไพรบังไว้ซ่อนชม พี่ขอจอมไพรพนม ยอมสิ้นลมบวงสรวงจอมไพร เอาละแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะบอกตกลงเพื่อนพิมพ์จะทานยำหรือจะมานั่งร้องเพลงให้ฟังนะเนี่ย เอาสักนิดเรียกน้ำย่อยพอเป็นกระใสนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนพิมพ์ก็จะ ทานต่อทานต่อมาทานด้วยกันนะจ๊ะ อืม ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆจ้า เห็นไหมจ๊ะใกล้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  นี่ค่ะข้าวเกรียบ อืม ข้าวเกรียบข้าวเกรียบกรุบกรุบเนียงเนียงสรานบองเต้ <laughs> กรุบกรุบกรุบ อันนี้ก็ก็กรุบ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 เหมือนกันนะจ๊ะนะจ๊ะก็เป็นผักบุ้งนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นผักรวมๆที่เชลให้ดูไปเมื่อกี้ก็กรุบกรุบกรุบเหมือนกันนะจ๊ะโอ้ แซ่บหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ อืม จัดไป สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเพื่อนพิมพ์ขออนุญาต ไปเตรียมตัวก่อนนะจ๊ะ พอดียังไม่ได้เตรียมช้อน เพื่อนพิมพ์จะ ขออนุญาตไปทาน เป็นเรื่องเป็นราวก่อนนะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบพระคุณ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบพระคุณรักๆทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ